โอ้ยครับพี่น้องลงเมืองกันนะ เป็นยังไงครับ นี่ครับผมคือบ่นอประเทศไทยเลย เอ้ยเหี่ยวอีกแล้วมั้งนี่ อ้าวครับพี่น้องครับครับครับ เอียงนี่ อุ้ยหนักเติบอยู่ตัวนี้ โอ้โห เบิ่งก่อนนะครับผม โอ้ยพอดีมีครูมาวันตัวเขียวนะครับ เขาท่าเฮ้ยพี่น้อง ขากล่องกันขากล่องกันครับ ขากล้อง ฮึ ฮึ คือออกบ่ได้ เฮ้ย สุดบัง เฮ้ย อือหือ พี่น้อง ว้า โอ้ย ไหลลงเลย โอ้โห พี่น้อง โอ้ย สุดบังลั่นไหม โอ้ย ออกมาได้ อื้อหือโอ้ย โอ้โห ใหญ่โพด โอ้ ดีวัดกันครับพี่น้องโอ้โอ้ไปกินเห็นเมือกเออ จับอะไรครับพี่น้อง อือหือ จักโลเลยพี่น้องพ่อโลบ่ โลกลัวมั้งนี่ โอ้ย ใหญ่โพดพี่น้องโอ้ยโอ้ยมาได้กวนเอ้ยโอ้ยดีใจมัน โอ้ยได้กับแก้มก่อนปีใหม่แล้ว สองมือครับ เดี๋ยวใส่ไปขึ้นครับพี่น้อง โอ้ย คักนี่ ใส่ก่อนครับผม